ผมมาแล้วรางวัลใหญ่ออกมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาเป็นใครมาจากไหน ทราบว่าอยู่ที่สกลนครเรานี่แหละนะครับ
โอ้โหนะครับ เป็นผู้โชคดีสำหรับค่ำคืนนี้
มาแล้วมาแล้วนะครับ กราบเรียนเชิญครับ ทีมใหญ่เลยครับวันนี้นะครับมาให้กำลังใจทุกท่านทุกคนในร้านมัจฉากาชาติช่วยของเราครับ กาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาติเงินทุกบาทเพื่อการกุศล เพื่อพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ขาดแคลนทุกพลภาพ
ครับ
ครับ
ขอดูหน้าตาของผู้โชคดี
มี
ขอดูหน้าตาหน่อยนะครับ
ด้วย ครับผม
วันนี้จะมีป้ายมีป้ายมอบใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วต้องมาคุยกันเอาสดๆกับผู้โชคดีหน่อยครับ
ครับเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวดสวด
มาดูซิว่าเขาเป็นใครมาจากไหนซื้อไปกี่ใบอ่า เชิญครับ เชิญครับอ่ะอ่านิดนึงนิดนึง
ที่วิชา
นะครับ ยกไม้ให้ครับ ชื่อชื่อชื่อสกุลด้วยครับ
ทองคำสรวัตรครับ รับป้าย
ทองคำสารวัตรนะครับ
รับป้ายนิดหนึ่งครับรับป้ายหนึ่งโอเค
มาจากอำเภอ
สุมานครับ
อำเภอกุสุมานตำบล
ตำบลนาโพครับ ไหนนายก
ตำบลอำเภอซื้อไปกี่บาท
สามร้อยหกสิบครับ บา
สามร้อยหกสิบบาทได้มอเตอร์ไซค์ราคาหลายหมื่นกลับบ้าน
ท ได้มอเตอร์ไซค์สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห ลูกชายเป็นคนตักนะครับ เอาถ่ายนะครับ ดีใจกับพี่น้องเรานะครับ ชาวอำเภอกุสุมานนะครับตำบลนาโพนะครับอำเภอกุสุมานซื้อไป 18ใบ360 บาทครับ ดีใจด้วยครับ ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับ ชาญยนต์นะครับ Honda Wave 110i นะครับมูลค่า 40,000 บาทนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่แจกจริงอย่างที่เห็นนะครับ
สุดยอด ครับผม
ท่านพ่อเมืองการันตีนะครับอ่าเชิญครับเชิญครับเชิญถ่ายรูปกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาติรออยู่ข้างล่างนะครับผม
โอ้โหเห็นแล้วประทับใจมาก
กราบขอบคุณท่าน มนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ
สุดยอด
ท่านพ่อเมืองของเราพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่านท่านปลัดจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาติคณะกรรมการเหล่ากาชาติ
ครับ พระพระ ท่านในนายอำเภอสว่างแดนดินด้วยครับ
โอ้สวยวันนี้เจ้าภาพใหญ่ในอำเภอเลยลุ่งไข่บุตรในอำเภอที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเพื่อนผมเพื่อนผม
เจ้าเผาครับ ครับ เอ่อใช่ หนุ่มหนุ่มด้วยหนุ่มกับเพื่อน
เพื่อนผม <laughs> นะครับเอาละครับเอาเชิญดอกฟ้าเพชรภูพานต่อแล้วครับคุณม่วนคร
เอาละ ต่อครับ
ขอบัพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
บ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับร่วม
ครับ
ค่ะ
ส่งให้กับผู้โชคดี
ครับ
ค่ะ
ด้วย
หมอลำมาเลยโชคดีรถได้เดี๋ยวนี้
ครับ
ก็ตามคำมั่นสัญญานะคะว่าดอกฟ้ามาแจกมาให้
ครับก็